สนับสนุนโดย Grand Sport
ขอต้อนรับในช่วงสุดท้ายของ 168 ชั่วโมงเป็นประจำกับ Star Network ที่เราพยายามจะรวบรวมเรื่องราวของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ มาย่อส่วนให้คุณผู้ชมได้ชมในช่วงนี้ รวมถึงในช่วงนี้นักร้องดารา-นักแสดงหลายคนที่อาจจะมีงานน้อยลงมีโอกาสได้ไปทำเรื่องอื่นๆ วันนี้ได้รับการชักชวนจากคุณปอยวงคาม ซึ่งไปทำตลาดช่างขายคุณปอยไปเป็นประชาสัมพันธ์ที่นี่ จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมตลาดช่างขายที่ชลบุรี รวมถึง การเปิดตัวละครสายลับลิปกลอสเรื่องนี้ผมเคยอ่านมาแล้วสนุกมากๆคนที่เคยอ่านก็จะรู้ว่าเรื่องนี้สนุก จะกลับมาเป็นละครให้คุณผู้ชมได้ชมกันกับสายลับลิปกลอสครับ
พามารู้จักกับตลาดวินเทจรูปแบบใหม่ใจกลางจังหวัดชลบุรีอย่างตลาดช่างขาย ที่เปิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือพ่อค้าแม่ขายและประชาชนทุกคน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้ได้มีพื้นที่ทำมาหากิน ภายใต้คอนเซปต์การเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing เพื่อความปลอดภัยของทางผู้ประกอบการร้านค้า และผู้มาใช้บริการกันด้วยค่ะ
เราก็พูดนึกถึงเรื่องเกี่ยวกับช่าง ก็ต้องช่างต้องมาซื้อของช่างต้องมาขายของช่างต้องมาที่นี่ก็เลยใช้เป็นชื่อตลาดช่างขาย
ขายของเก่าขายเสื้อผ้า ขายของใหม่ของช่างขายอ่ะ
แล้วก็ใครที่อยากจะขายอะไรก็มาขายได้เลยนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเราเก็บแค่ 50 บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มมากเลยครับแค่50 บาทเอง ตลาดของเราเนี่ยเปิดทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์
ในเพจครับตลาดช่างขายนะครับ
เปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ
อยากขายอะไรก็มาขายนะครับ
ผู้ที่สนใจนะคะสามารถไปตลาดช่างขายกันได้ค่ะ ทุกวันอาทิตย์และวันจันทร์ เปิดตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณด้านหน้าลานกิจกรรมไทยวัสดุชลบุรีสาขาบ้านสวนค่ะ ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้เรื่องใหม่ของค่ายบอร์ดคาสต์เทเลวิชันกับละครเรื่องสายลับลิปกลอสนั่นเองค่ะ
เรื่องนี้ก็คิดว่าดูได้ทุกเพศทุกวัย เพราะว่ามันเป็นละครที่รวมหลายแนวคือเป็นรักโรแมนติก ตลก comedy และสืบสวนสอบสวนด้วย
ซึ่งในวันงานค่ะนำทีมโดยหัวเรือใหญ่อย่างคุณหน่องอรุโนชา พร้อมกองทัพนักแสดงมากมาย โดยภายในงานได้พระนางประกบคู่กันถึง 3 คู่ 3 รุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นบอยปกรณ์กับน้ำตาลพิจักขณาที่โคจรมาประกบคู่กันเป็นครั้งแรก และนอกจากนั้นค่ะยังเป็นการกลับมาเจอกันอีกครั้งของคู่ขวัญจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสอย่างปั้นจันปรมะและปางกนรัน
คือความจริงแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ถูกกันสุดท้ายแต่ว่าทีมงานของเราอะไปจ้างเขาเข้ามาเพื่อให้มาแต่งปลอมตัวเราเพื่อไปสืบ สืบเรื่องราวเกี่ยวกับน้องสาวของเราอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับว่าในเรื่องผมก็จะต้องปลอมตัวบ่อย
ต้องมีการปลอมตัวเหมือนพี่บอยเหมือนกันเพื่อเข้าไปอยู่ใน
นี่ครั้งแรก เออ
ขบวนการของเขาอะว่าสืบว่าเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไปทำอย่างนี้มาแล้ว
พร้อมด้วยพระนางคู่ใหม่ไฟแรงอย่างก๊อตอิทธิพัฒน์และไมค์ ลภัสลัลและนอกจากนั้นค่ะยังมีทีมนักแสดงอีกมากมายมากความสามารถที่มาร่วมสร้างสีสันในวันนั้นกันด้วยค่ะ
ช่างภาพนะคะกับเจ้าของเพจหนึ่งซึ่งไมค์รับบทเป็นน้ำผึ้งนะคะ เป็นนักศึกษาไฟแรงเป็นเจ้าของเพจดังอันหนึ่งที่แบบว่าจะมาเจอก๊อตนะคะ ที่เป็นแบบนักข่าว แล้วก็จะมาคอยแบบว่ากัดกัดกันแต่ว่าจริง ๆ แบบตอนหลังเนี่ยก็จะมาแบบช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดนี้คือ 168 ชั่วโมงประจำสัปดาห์นี้นะครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพและมีความสุขพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้า วันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ